วันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปของการ แต่งหญิงไปโรงเรียนเนาะก็ไม่ผ่านค่ะ
แต่เราไม่ใช่นักเรียนชาย เราคือนักเรียน LGBTQ
วันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปของการ แต่งหญิงไปโรงเรียนเนาะก็ไม่ผ่านค่ะ
หัวหน้าระดับบอกว่า ไม่ได้ แต่เหมือนเขาก็คงจะเห็นใจเราอยู่แหละ เขาบอกว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้ใส่ ทำไมเราถึงใส่ได้ โรงเรียนไม่มีกฎให้นักเรียนชายใส่ชุดนักเรียนหญิง แต่เราไม่ใช่นักเรียนชาย เราคือนักเรียน LGBTQ การทำแบบนี้ การให้ผู้ชายมาใส่ชุดนักเรียนผู้หญิง ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง นั่นคือเหตุผลของเขา ก็คือไม่ได้ ก็ยังไง สำหรับน้องๆที่เข้ามาเรียน นะคะขอฝากทุกคนที่เป็น LGBTQ เนาะ ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายหรือเพศอะไรก็ตาม อยากให้ทุกคนทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรัก สู้ต่อไป ส่วนพี่ก็ แพ้แล้ว แล้วก็หวังว่าน้องๆที่เรียน จะ ได้สิทธิ์ที่จะเลือกเองได้เลยนะคะ ว่าอยากจะแต่งเป็นผู้หญิง หรืออยากจะแต่งเป็นผู้ชาย หรืออยากจะแต่งแบบไหนก็ได้ ขอให้น้องได้ ทำตามความฝันแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ กล้าค่ะ กล้าหน่อย นะ อย่างน้อยๆก็เพื่อเรา เนาะเพื่อ LGBTQ ทุกคน